สวัสดีครับพามาเดินป่านะครับทุกคนวันนี้จะพาไปดูหน้าผานะครับครั้งแรกครั้งแรกที่เดินมา ทุกคนได้ยินเสียงน้ำเสียงน้ำไหลเน,ะนาะน้ำไหลหรือน้ำตกไม่รู้นะครับอันนี้คือทางที่จะไปนะครับพอดีมาจากเมืองนะมาจากตัวเมืองลักษัตแล้วก็ผ่านทางนี้พอดีก็เลยอยากเดินลงมาดูนะครับว่าเป็นยังไงเนาะไม่เคยมานี่ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา กี่โมงสามโมงสี่โมงแล้วครับเย็นนะครับมันคืมครับวันนี้ฝนมันตกเมื่อกี้ขับรถผ่านฝนมานะครับอ๋ออโอหโหสนอนลงจะลื่นไม่แนะ่ทุกคนอึ๊บโอ้ยโอ้โห,โโห,โโหโก็ยังมีคนอยู่นะครับเมื่อกี้จอดรถมีคนอยู่มีรถอยู่สองคันนะทุกคนนเดินไปเรื่อยๆได้ครับ มาเล่นน้ำกันนะครับอ้าวเดินไปทางไหนแล้วครับทีเนี้มีทางแค่สองทางจะเลือกเดินทางไหนครับนะป้ายอยู่ไหนวะไม่มีป้ายบอกด้วย่องไหนวะทางนี้เหรอเลือกก็ทางนี้ นี่นะครับเดานะทุกคนมันจะมีทางแยกกับสอทางออาวมีทางแยกอยันละผมจะไปทางไหนดีนะครับทีเนี้ยมีป้ายบอกเลยแวะตรงนี้ก่อนด้สิมีอะไรเอ่ยโอ้โหรองเท้าก็ลื่นนะ๋อตรงนี้แล้วก็ไปทางนู้นโอ้ นี่ครับเขาจะเป็นโอ้น้ำใสมากทุกคนโอ้เป็นสีเขียวเลยโอ้โหโอ้โหว้าวโอ้โหนี่ครับปืยอย่างสวยเลยนะเป็นช่องเนี่ยโอ้โหคุ้มค่ากับการเดินมานะครับน้ำใสมากเลยเดี๋ยว,ยวจะลองเดินมาทางนี้ดูโอ้โหเกามีที่ที่แอบนะทุกคน มีช่องนิดนึงนะแต่รองเท้าผมไม่เหมาะเลยนะรองเท้าผมไม่ใช่ปีนเขาอย่างนี้นะครับปีนป่ายแบบนี้โอ้โหน้ำใสมากเนาะมันน่าจะมีม,มุมโอ้ผมเจอแล้วมุมมุม,มที่ถ่ายเสื้อสวยต้องเดินลงไปอีกแล้วมันจะเห็นข้างหน้าเลยนะครับลองเดินมาทางนี้ดู <c oughs> โอ้ย โอ้โหวูว้น่ากลัวไหมหน่ากลัวไหมทุกคนโอ้โหโว้าวสวยไหมครับโอ้เสียงกล้องเลยนะครับเนี่ยเสียงสะท้อนออกมาโอ้โหน้ำไหลไปทางนี้นะครับอนี่ประการเดินที่คุ้มค่ามากนะครับ เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะครับเนี่ยเนี่ยผมเพิ่งจะเคยมา,มาครั้งแรกนะั่ขับรถผ่านเนาะเห็นเราเขียนอยู่อะไรนะแขนยันแขนยันนี่แหละผมจําชื่อไม่ได้มันจะเป็นหน้าผาลงมาแล้วน้ําไหลลงมาเนาะทุกคนเนาะถ้าไปฝั่งนู้นได้นี่ผมว่าเนี่ยนะมันคงจะสวยอยู่นะเพื่อนๆได้ไหมโอ้ถ้ากล้องหลุดแล้ไปตายเลยนะครับเนี่ยถ้าทางจะไม่ได้คืนนะ่ะว้าว สวยสวยครับสวยสวยงามมากเลยนะหรือว่าผมจะลองไปทางนู้นดีทุกคนว่าไหมเนาะเดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งนะครับโหนี่นะครับทุกคนสวยนะนี่ก็เอาบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูเนาะตอนนี้ฝนตก้วครับทุกคนเอ้ยต้องรีบกลับแล้วนะครับนะเพราะว่าต้องเดินเดินลงมาก็ไกลอยู่ตอนนี้โอ้ตกหนักแล้วไปแล้วครับทุกคน ตองก็ยิบแล้วครับไม่ได้อุปกรณ์มาเนาะการฝนทุกคนเห็นเห็นสภาพผมแบบนี้เปียกนะเปียกล้เริ่มเปียกแล้วไปแล้วนะครับมันสวยแล้วครับอยากอยู่อยากมาอีกถ้ามีโอกาสจะมานะครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับครับเดินทางกลับแล้วทุกคนนะพอดีทางผ่าน ก็เลยแวะมาถ่ายทุกคนได้ดูมันก็สวยงามจริงนะครับแต่ถ้ามีโอกาสาผมจะมาใหม่ก็แบบบรรยากาศดีๆเนาะแต่ขับรถมามันก็ไกลนะครับทุกคนไปจะใกลๆนะเกือบเป็นร0อยกิโลอะ่ะเราขับรถมาที่นอร์เวย์นี่ก็ขับรถครั้งแรกนะครับ เดืนกลับแลวครับฝนตกครับเป็นยังไงครับบรรยากาศข้างๆทุกคนว่าสวยไหมครับป่าก็จะประมาณนี้เนะก็จะไม่มีต้นไม้อะไรมากมายก็จะเป็นต้นเหมือนที่ผมถ่ายทุกคนได้ดูเนี่ยนะครับอ๋อเดินขึ้นแล้วครับตอนนี้เริ่มจะมีเสียงหอบ ไปแล้วครับไปแล้วครับหวังว่าคุณจะเก็บคลิปวิดีโอได้ครบถ้วนนะครับทุกคนแต่ถ้าจะให้สมบูรณ์เนาะตรงน้ำที่มันไหลมาเนาะน่าจะมีพวกที่เป็นแซลม,มอนเนาะทุกคนมาในสารคดีเนี่ยที่มันกระโดดขึ้นมาเพื่อจะไปวางไข่นะครับโอ้อันนั้นคงจะเปอร์เฟกมากเลยแต่ตอนนี้ขอเดินทางกลับแล้วครับเหนื่อยแล้วครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ